มาครับวันนี้อยู่กับจอ Android นะฮะส่งงานเป็นคันสุดท้ายนะฮะจอ Android ตัวนี้ติดตั้งใน Ford Ranger นะฮะตัวนี้เป็น เอ็ม ซี แล้วนะฮะปลั๊กหลังเป็น ที หก นะฮะปลั๊กเดี่ยวนะฮะมี แคนบัส ในตัวนะครับเดี๋ยวมาดูนะฮะหน้าจอแอปพลิเคชันแบบนี้ฮะเล่นได้ครบเลยนะฮะ ฝากช่องแต่งรถไปด้วยนะครับมีงานอัปเดตใหม่ทุกวันครับพร้อมกับติดตั้งกล้องบันทึกหน้าระบบ Android นะฮะโชว์บนหน้าจอพร้อมกับกล้องถอยมีเส้นกะระยะนะฮะแบบนี้มาดูฮะ เข้าเกียร์ถอยนะฮะภาพขึ้นแบบนี้ฮะมีเส้นกะให้ด้วยนะครับตัดกล้องถอยนะฮะเดี๋ยวเรียกดูกล้องบันทึกหน้าผ่านแอปพลิเคชันนะครับแอปพลิเคชันตัวนี้ฮะชื่อว่าแอปพลิเคชันฮะตัวนี้ อาจจะเห็นกล้องหน้าทำงานอยู่นะฮะ อ่าสามารถเซตค่าผ่านหน้าจอได้เลยนะครับ โอเคตอนนี้มาดูเรื่องประตูฮะเปิดประตูให้หน่อยฮะ อ่าโชว์ประตูด้วยนะฮะเรียบร้อยนะฮะ เอ่อเดี๋ยวเรียกพี่สมเกียรติมาดูระบบแอร์นี่ระบบแอร์โชว์แบบนี้ฮะ ดูนะฮะหมุนปุ๊บผมหมุนนะฮะพัดลมทำงานนะฮะ ใกล้ๆใกล้ๆฮะใกล้ๆฮะจะได้เห็นชัดๆเบาแอร์ครับอ่าเป็นไงครับ ได้เลยนะครับ อ่าปรับตั้งฟังก์ชันที่ใช้ได้หมดนะฮะตอนนี้ฮะ นะครับ อ่าเป็นการโชว์สถานะนะฮะ ของแอร์บนแดชบอร์ดแบบนี้ฮะ ในส่วนของ Ford Ranger นะครับการปรับค่าต่างๆนี้โชว์บนหน้าจอเหมือนกันนะครับแต่บนหน้าจอปรับได้เป็นบางส่วนนะครับได้ไม่ครบนะฮะมันเป็นฟังก์ชันของต่างประเทศนะฮะแต่โชว์บนหน้าจอนะฮะฟังก์ชันแอร์นะครับให้เราเห็นแบบนี้เลยนะครับ พัดลมได้หมดนะฮะ ปรับปรับในส่วนของด้านล่างเนี่ยได้นะฮะนี่ฮะเห็นไหมฮะ ปรับได้จิ้มได้นะครับ โอเคนะครับ ก็ฝากไว้ครับสำหรับใครที่สนใจจอ Android ติดรถนะครับ inbox มาสอบถามได้นะครับติดตั้งใน Ford Ranger ฮะ โอเคครับลาไปก่อนครับ